สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะมาแนะนำโปรโมชั่น เอฟ สิบเอ็ด ที่ชื่อว่ากล่องนกกระเรียนอาทิตย์อุทัย กดเข้าไปอ่านกติกาเบื้องต้นก่อนนะครับ การเปิดกาชานี้จะใช้ครั้งละ หนึ่งหมื่น ไดมอนด์หรือประมาณร้อยหนึ่ง จัดว่าเป็นกาชาที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับ กับการสุ่มหนึ่งครั้งหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าเขาจะสุ่มไอเทมด้านล่างตามนี้ ซึ่งถ้าเราจะตีตามมูลค่า อย่างเซตชุดนกกระเรียนอาทิตย์อุทัยเนี่ยโอเคนะครับ หนึ่งชุดมันเกิน ห้าร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย บาทอยู่แล้ว วิญญาณทายาทมังกรเนี่ยขั้นห้า ถ้าทำเองหมดเป็นพันบาทชัวร์ๆนะครับ หมด หมดทะลุพันอะหมด สามสี่ พันชัวร์ หินสัตว์เลี้ยงกระรอกบินไซบีเรีย อันนี้พื้นฐานโดยปกติสัตว์เลี้ยงก็อยู่ตัวละประมาณ สามร้อย บาทอยู่แล้วนะครับ กุพิศวง ห้า ชิ้น ห้า ชิ้น ของพวกนี้ถ้า ถ้าตีเป็นราคาใน เอฟ เก้า Garena เนี่ย มันจะค่อนข้างราคาสูงนะครับ ของพวกนี้มันไม่น่ามี เพราะว่าของพวกนี้เป็นของโปรโมชั่น แต่ว่าถ้าเป็นราคานอก กุพิศวงมันก็ประมาณ ยี่สิบ นะครับคริสตัลวิญญาณฮอร์โมนก็ประมาณ สามสิบ แต่ถ้าตีราคาของ Garena เลยก็ถือว่ากำไร ถือว่า ถือว่าเสมอตัวกับกำไรประมาณนั้น ถ้าอันนี้ก็ประมาณเสมอตัว อันนี้ก็เสมอตัวนะครับ นอกนั้นก็คือกำไรทั้งหมด ก็จัดว่าเป็นกาชาที่ผมถือว่าไม่ขาดทุน ถ้าอ้างอิงตามราคา Garena นะครับ ที่สำคัญคือ อ่า อ่า เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ก็ อันนี้กระรอกบิน อันนี้คือตัวอย่างอาวุธลวงตานกกระเรียน อันนี้เซตนกกระเรียนอาทิตย์อุทัย อันนี้เป็นกระรอกบินไซบีเรียทรงพลัง มันเหมือนตัวผู้ตัวเมียนะ <laughs> ตัวผู้เป็นตัวนี้ ตัวเมียเป็นตัวนี้ อ่ะ มันมีสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ เวลา เวลาเราสุ่มได้ของมาเนี่ย นะครับ ของมันจะอยู่ในนี้ ในหน้า เอฟ สิบเอ็ด นี่แหละ แล้วสามารถส่งต่อให้ผู้เล่นอื่นได้นะครับ ดังนั้น อ่า มันก็เป็นช่องทางที่จะทำให้เราอาจจะกำไรจากโปรโมชั่นนี้ ถ้าเกิดเราเปิดแล้วเราได้ของดีๆที่มันมีมูลค่าสูง เราก็ส่งให้คนอื่นได้ และยังมีกำไรเหลือด้วยนะครับ อ่า ดังนั้นเดี๋ยวผมจะลองเปิดสัก เอ่อ สิบห้า ชุดนะครับ แสนห้าหมื่นไดมอนด์ เปิดครั้งที่หนึ่ง กูพิศวง สิบห้า นะครับ สิบห้า นี่กำไรแน่นอนอยู่แล้ว คริสตัลวิญญาณฮอร์โมนสองเสมอตัว กูพิศวงห้าเสมอตัว พิศวงสิบห้ากำไร พิศวงห้าเสมอตัว อ๋อ เนี่ยครับ เมื่อกี้ผมเห็นผมของเข้ากล่องนะครับ ก็ไปอ่านข้อสี่ให้ชัดๆอีกทีหนึ่งก็คือ เฉพาะ อ่า เฉพาะเซตชุดนกกระเรียน เฉพาะวิญญาณทายาทมังกรขั้นห้า แล้วก็หินสัตว์เลี้ยงกระรอกไซบีเรีย เท่านั้นนะครับ ที่จะส่งต่อได้ นอกนั้นก็คือจะเข้า ไอ ดี อ่า โอเค ตามนั้นครับ คริสตัลวิญญาณฮอร์โมนห้า อันนี้กำไรละ กี่ทีแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไป ครั้งที่เจ็ด คริสตัลวิญญาณฮอร์โมนห้า แปด หินสัตว์เลี้ยงกระรอกไซบีเรีย เก้า กุพิศวง สิบ กุพิศวง เฮ้ย มันจะไม่ได้จริงดิ อยากได้เนี่ย ทำไงดี ปิดปิดเปิดเปิดใหม่ เปลี่ยน location อีกที เปลี่ยน location นี่คือ กากเลยนะครับ เสมอตัวตลอดเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอามา ต่อ ตามงบ สุดท้าย ไม่ได้นะครับ ไม่ได้รางวัลใหญ่อะไรเลย อันนี้ก็เฉยๆนะครับ ก็กลายเป็นเปิดกาชา แสนห้าหมื่นพันห้าร้อยบาท อ่ะดูดีกว่าได้ได้อะไรมา เบ็ดเสร็จนะครับ เอ่อ พันห้าร้อยบาทได้อะไรติดมือบ้าง เอ่อ คิดวิญญาณฮอร์โมนยี่สิบ กับ กูพิศวงเจ็ดสิบห้า เดี๋ยวผมคำนวณแป๊บหนึ่งนะครับ ยี่สิบคูณสามสิบ ก็หกร้อย อันนี้คิดราคานอก แล้วก็ เจ็ดสิบห้าคูณด้วย ยี่สิบ บวก โอเคนะครับ ต่อเซตนี้นี่ต่อให้คิดราคาข้างนอก ก็ยังกำไรอยู่ดี ก็ถือซะว่าเอามา อัปเกรดของให้กับตัวละครของตัวเอง นะครับ คิดอย่างนี้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องคิดมาก <laughs> แต่ชุด ชุดกระเรียนไม่ได้นะครับ ไม่มีชุดเอาไว้ถ่ายปกนะ เรทออก ถ้าดูจากที่ผมเปิด จัดว่ายากนะครับ แต่ ของที่ได้มาก็ไม่ได้ขาดทุนอะไร คือมันไม่ได้มีโทรโคงโทรโขงมียันอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ ไม่ได้มีของที่ มูลค่าไม่สมเหตุสมผลโผล่มานะ อ่า โอเค งั้นก็ขอจบคลิปรีวิวการเปิด กล่องโปรโมชั่นนี้ กาชานี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แต่ก่อนจะจากกัน เมื่อสักครู่นี้ผมได้
문 파원이 접속했습니 다.
สัตว์เลี้ยงกระรอกมาตัวหนึ่ง นะครับ เขาบอกว่ามันอยู่ในระบบส่งของขวัญ ซึ่ง มันก็อยู่ที่นี่แหละ เพียงแต่ว่าสีมันขาวเหมือนกัน มันกลืนกันไปนะครับ คุณลองสกอร์เมาส์มา เนี่ย คุณจะเห็นแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ส่งของขวัญ เนี่ย คุณจะพบว่า ผมมีนี้อยู่หนึ่ง แล้วส่งของขวัญให้เพื่อนได้นะครับ ด้วยการ กดกรอก ยู ไอ ดี เพื่อน แล้วมันจะเสียค่าส่งหมื่นหนึ่ง นะ แต่ ส่วนประวัติก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กลายเป็นเปิดแร่กำไร โอเค น่าจะไม่งงกันนะครับ ส่วนเรทก็อันนี้คือที่ผมทดสอบ สิบห้ากล่องนะครับ ยังไม่ออก แต่ก็มีบางคนที่ สี่ห้ากล่องก็ออกก็มี กระดวงใครดวงมันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ